สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนแลงๆ พี่น้อง บ่าวน้ำบ่อยู่ บ่าวเอื้อแอบใส่เงิน แอบใส่เงินอีกแล้วพี่น้อง ซื้อเหล็กพี่น้อง
ไปโมเดิร์นเนาะ
แม่น คือว่าเจ้าก็มาจอดรถอยู่ เจ้าคือไกล เอิ้นนำก็บ่ทัน
ไปจอดนี่เนี่ย ถามหลังนี่เลยนะ
โอ้ย ข้อยตัดถิ่มเฮ้ย ต้นคูนนั่น ระวังเหล็ก ระวังเหล็กไหลเด้อเฮ้ย เนี่ย แล้วคือได้เหล็กแต่ตัวนี้มาวะ
เอ้า
บ่ เหล็กตัวหนึ่งเด้ซะ มันมีสองตัวนะ มันมี 30 กับ 25 เนี่ย มาก่อน 25 บ่ โอ้ สิกลับขึ้นไปเอาอีกรอบนึง
เออ อีกรอบนึง
มันหนัก โอ้
เป็นเหล้าเล็กหนาหนึ่ง
หนักบ่ เออ ออกได้ ระวังมือ เออ เขาคิด โย่ คิดว่าเจ้าสิเอามาสักสองอย่างเลย มาบ่ได้
มาก็หลายอยู่ อันนี้ก็หมู่ก็เอ็ดไอ้เหี้ย
เออ
เงินหลังใหญ่ๆ สี่แพ็คก็หมู่ก็ใช้
เอ้ย นี่ก็อยากได้สี่แพ็คอยู่ มันหักบ่ไล่นี่ ดีเบิก ระวังเหล็กไหล อันนี้คือมาคร่าวๆ ก่อนพี่น้อง ก็คือมาตัวนี้เป็น 25 โตเนาะ มันหนักแฮง เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาโตอีกตัวหนึ่งมา
นับเอา
นับเลยดิ
นับเอา
เออ เจ้าสิเอาลงทีเดียวแล้วบ่
ซอย ซอย ซอย
ซอย ซอย ซอย เลี้ยงเอ็มร้อยแล้ว ซอยนี่
ของดีซอยกรอบนี่เลยได้
เออ
ใส่กรอบเลย ใช้ของดีนี่แหละ ใช้ของนี่ละ อัน 4 คูณ 4 ใช้มิล 2 อะ ทนละ
เออ และตัวนี้บ่ดีบ่ ดีสุดๆ ดีสุดๆ เราซื้อเหล็กพี่น้อง โตหนึ่ง 530 บาท
ดีมันดีสุด
เออ
หลายคนเมือง
ฮ้อนอยู่เด้เนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย ขากล้องก็แลบๆ พี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้อง เพื่อสิไปยกเหล็กลงก่อนพี่น้อง
4 คูณ 8 1 คูณ 8 ดีสุดโพด ดีสุดโพด
ขนาดมันบ่แม่นหวา อันนี้ 1.8
คักๆๆ
ขนาดความหนา
นี่ช่างเอ็ดกับช่างด้า ช่างเอ็ดกับช่างด้าเนี่ย
ช่างฮ้ายบ่
ช่างฮ้ายนี่
ตัดยากบ่
ดีอยู่นะ
ดีโพดจะช่าง
ยังเหล็กขาว
ยังบ่
ยังเหล็กขาวมัน ไป มาเอาอีกเจ้า
เอาของ ฮะ 4 คูณ 4 เอาของไว้ 1.2 ก็ดีแล้ว
เออ
เอาของ 1.2 4 คูณ 4 เอา 1.2 ก็ดีแล้ว
บ่แล้ว เอา 1.4 เออ คิดเงินแล้ว 1.4 แล้ว
ก็เอา 1.2 ก็ຫຼຸດເງິນນຳ.
ບໍ່ ເອົາໂຕສີໜາໆແດ່.
ເອີ ອັນນີ້ໃຊ້ກອບກ່ອນ.
ເອີ
ອັນນີ້ກໍຍັງສັ່ງສອງມື້.
ຮະ?
ຍັງສັ່ງສອງມື້. ລົດຫຼາຍໆ ເອົາມາຫຼາຍໆ ມີລົດມື້ນີ້ໝູ່ກໍຢຸດວັນທີ ຢຸດວັນທີແລ້ວ.
ແລະຍັງອີກສອງມື້ພຸ້ນບໍ່ຊິມາໃຫ້?
ອັນນີ້ໃຊ້ກອບກ່ອນ.
ບໍ່ ເພື່ອເຂົາຢາກທາສີ.
ໂອ້ຍ ທາສີບໍ່ກິນເດ້.
ຮະ?
ທາສີສູ່ຂອງຈອດນະ. ເອົານີ້.
ອັນໃດ? ທາສີບໍ່ກິນບໍ່?
ບໍ່ກິນເດ້ ຂອງແທ້ນີ້ບໍ່ກິນເດ້.
ຂອງແທ້ນີ້ບໍ່ກິນ.
ບໍ່ກິນ ໃຊ້ກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ໃຊ້ກໍບໍ່ໄດ້.
ນີ້
ທາສີທູບຈອດບໍ່ກິນ.
ບໍ່ແມ່ນຂອງປອມ ຂອງປອມລະທາໄດ້ ຂອງຈິງລະທາໄດ້ຢູ່. ຂອງໂຊວຽດນີ້ບໍ່ທາ ຂອງໂຊວຽດບໍ່ທາ ທາບໍ່ກິນນະ ທາກໍອອກຄືເກົ່າ ບໍ່ງາມ.
ທາທາງນອກນີ້ໄດ໋.
ບໍ່ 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 ບໍ່
ບໍ່ທາເລີຍ.
ບໍ່ ທາຢູ່ຈອດນີ້ ຈອດຢູ່ໃສລະທາເລີຍ.
ໂອ້
ຈອດລະທາ ບໍ່ໄດ້ທາເດ້ ທາກໍເບືອງເງິນຊື່ໆ ມັນບໍ່ກິນ 2 ປີແລ້ວລະນອກຄືເກົ່າ ມັນບໍ່ງາມ ມັນຄືຄົນນີ້.
ເອີ
ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈ ທາແລ້ວມັນບໍ່ກິນ
ທາກໍເປືອງເງິນຊື່ໆ.
ເອີ
ມັນກໍລອກ.
ເຮັດແນວໃດ ສາສີກໍຊື້ມາແຫຼະ.
ຊື້ມາກໍບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຄືຍາບາງເທື່ອກໍທາຂອງໃໝ່.
ທາຂອງໃໝ່.
ເອີ
ຊິໄປໂຄ້ງ
ຈອດຢູ່ໃສລະທາຢູ່ພຸ້ນ.
ເອີ
ຈອດຢູ່ນີ້ລະທາຢູ່ນີ້.
ແລະທານະບໍ່ກິນບໍ່ຢູ່.
ເອີ ທາລະຢູ່ຈອດນະເນາະ ຢູ່ຈອດລະທາເລີຍ ກ່ອນອັນນີ້ລະບໍ່ໄດ້ ທາຂອງແທ້ບໍ່ໄດ້ທາ.
ນີ້ ນີ້ມັນກໍເວນແລ້ວຂະໜາດນັ້ນ ທາຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ແລ້ວແຕ່ໂຕ ຄັນມັກງາມກໍທາ.
ເອີ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເກັບເງິນບໍ່? ເອີ ເກັບເງິນບໍ່?
ແລະ ໃຊ່ລະ
ບໍ່ໄດ້ເກັບເງິນບໍ່?
ມື້ໃດເກັບ? ອີກຈັກມື້ກໍມາໃຫ້ນະ? ອີກຈັກມື້?
ສັ່ງສອງມື້.
ສອງມື້.
ສັ່ງນຳ ໂທຫາເນາະ.
ເອີ
ໂທຫານຳ. ອັນນີ້ໃຊ້ກອບກ່ອນກໍໄດ້ນີ້ ໃຊ້ກອບກ່ອນ. ໃຊ້ກອບກ່ອນກໍອັນຟັງນ້ອຍໆ ໃສ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້ ອັນນີ້ໃຊ້ກອບກ່ອນ.
ຄັນໄດ້ແລ້ວດ່ວນໃຫ້ເຮົາເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍໃຊ້ຢູ່ສູງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ດ່ວນໃຫ້ໄດ້ ເພາະວ່າມື້ອື່ນນີ້ຊ່າງມາແລ້ວ.
ມື້ອື່ນຊ່າງມາ.
ເອີ
ຊ່າງມາໃຊ້ກອບກ່ອນ ໃຊ້ຂອງນີ້ກ່ອນນີ້ ກອບ.
ໂອ້ ກໍດຽວວ່າໄດ້ເລີຍ ເຫຼັກນະ ບໍ່ໄດ້ບໍ? ມັນເບິດບໍ?
ໝູ່ເອົາໝົດແລ້ວ ໝູ່ເອົາສອງມັດສາມມັດ.
ໂອ້ຍ
ຖ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາ
ຖ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ
ດີແລ້ວ.
ຖ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ລົດລາຄາໃຫ້ເດີ ຫາຄ່າຖ້າ.
ເອົາເປັນສອງກໍດີແລ້ວ.
ບໍ່ ຢາກໄດ້ຈຸດສີ່. ເອີ
ດີກໍຊ່າງໃຫ້.
ເອີ
ຊ່າງໃຫ້.
ไอ้น้องแว็กนี่บ่ได้เรื่องเลย สั่ง 1.4 อยากได้ 1.2 เฮ้อ อันนี้ เออ เหล็กเบิด เหล็กเบิดแล้วอยากเอา 1.2 ให้ จั่งลดราคามันว่า
อันนี้
1.8 นะ จักตัวก็ 25 บ่ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25 ตัว 25 ตัว 40 คูณ 80 1.8 เท่ากับคูณ 6,000 จะอีหยังของเขาดอก เหล็ก เออ แล้วมันบ่ให้ทาบ่เฮ้ย
ทาก็เปลืองเงินซื่อๆ มันบ่กิน กินก็ 2 ปีมันก็ลอกแล้ว ขี้ร้าย
ไปเมือ อุกอั่ง สิปิดฮั้วอยู่ เดี๋ยวมื้อใหม่เพิ่นสิมาอีกเนาะพี่น้อง ว่ามื้อนี้นั่นเพิ่นมาส่งอันนี้ซะก่อน ลงเหล็กแล้วผัดว่าฝนตกแดดพี่น้อง โอ้ มืดมาว่าซั่นพี่น้อง ตกเปียกเสย คักอีหลี ตกแดด มันตกตามโง่นพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวเอื้อก็สิเข้าไปหาย่างสำรวจแถวเฮือนต่อพี่น้อง พอลงเหล็กแล้ว แล้วผัดฝนตก บ่าวเอื้อก็เลยแล่นมาเนาะพี่น้อง เหล็กบ่าวเอื้อสั่ง 25 ตัวกับ 30 เนาะพี่น้อง จักได้ยินหรือบ่ ได้ยินแต่เสียงฝนบ่จักทุกคน โอ้ แฮงอยู่เด้นี่ แฮงเติบเด้นี่ โอ้ โอ้ แฮง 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 ปาดโธ่ ตายเนาะพี่น้อง ฝนตกแดด ฝนตกแดดคักอีหลี เพราะว่ามันมืดมาแต่ทางพี้พี่น้อง โอ้ ตกแฮงๆ เลยเด้อ นี่เริ่มซุ่มแล้วพี่น้อง แล้ว ไปให้ฝนเซาซะก่อนพี่น้อง จึงสิไปหาเลาะเบิ่งเมาะๆแมะๆแถวเฮือนนั่นแหละ ว่าจะไปหาจูดขยงขยะอยู่พี่น้อง มันฮก หากมันยังแดดแฮงโพด บัดนั้นเพิ่นว่าฝนถืดมา มันสิไหม้บ่บัดนี้ ฝนตกแฮงเด้อพี่น้อง ข้อยว่าข้อยสิได้ไปตัดไม้ มันสิไปตัดอยู่บ่เฮ้ยนี่นะ มันสิบ่เปียกเบิดบ่ <laughs> หน่อยหนึ่ง มื้อนี้มาอยู่เฮือนอ้ายพี่น้อง หยอกลูก <laughs> ก็แสบ ตรงข้ามกับเดิ่นเฮือนบ่าวเอื้อพี่น้อง อันนี้เฮือนบ่าวเอื้อ อันนี้เฮือนอ้าย ตรงข้ามกันเลย พี่สะใภ้เพิ่นกำลังถูบ้านอยู่ แต่ว่าฝนตกแฮงพี่น้อง แต่ว่าทางอันบ้านเจ๊ตุ้ยว่าบ่มีฝนว่าซั่น หรือว่ามันไปบ่ทันฮอดบ่พี่น้อง เพราะว่ามันมืด มันมืดค่อยไปนั่นนี่นะ ฝนตกเป็นโงน แต่ว่าก็ตกแฮงอยู่นะ จนน้ำไหลอันชายคา เซาถอน เซาถอน มันสิแฮงก็แฮงอีหลี มันสิเซาก็เซา เพราะมันมืดมาทางพุ้นพี่น้อง ฝนเซาซะก่อนสิไปหาเลาะ ให้มันลงอีหลีซะก่อน คิดว่ามันสิลง ลงหนักอยู่ คิดว่า เพราะยังมืดมาอยู่พุ้น บ่าวน้ำบ่อยู่ แอบใช้เงินพี่น้อง ไปสั่งเหล็กมา สั่งเหล็กก็ยังบ่ทันได้ครบดอกพี่น้อง เพราะว่าได้แต่เหล็กตัวนี้ก่อน อีกมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นจั่งสิมาส่งเนาะทุกคน แอบสั่งเหล็ก เพราะว่าจุบอันใดก็ซื้ออันนั้นน่ะนะพี่น้อง จักหน่อยจะไปเลาะ ฝนตกแดด โอ้ย คักเด้พี่น้อง คักเด้ ฝนลงมาแล้ว แฮงแท้แฮงว่า สุดยอด <laughs> คักอีหลีบาดนี้ ไต่อึ่งเฮ้ย มื้อแลงไปบ่ แฮงคักอีหลีพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าบ้านเจ๊ตุ๋ยลงบ่ เพราะว่าตอนนั้นนั่น ถามอาด อาดว่าบ่มีฝนเลย โอ้ย คักเด้บัดนี้ น้ำชายคาลงจวกๆ เฮ้ย เอ็งเบิ่งแล้ว แล้วเอ็งบ่ได้ตัดดอกไม้นั่น ว่าสิไปตัดไม้มาเฮ็ดตูบนะ มันช่างอยู่พี่น้อง มันเปียก มันเปื้อน อันนี้ก็คือสิบ่ได้ตัดนะ สิแม่นมื้ออื่น โอ้ย คักเลยบัดนี้ คักเลย คักเลย ตกแฮงแท้แฮงว่า หน้าบ้านน่ะเริ่มมีน้ำแล้วพี่น้อง เฮ้ย เฮาสิบ่เริ่มเอากล้าบ่บัดนี้
โอ้ย กูว่าไถฮุดแซว
เนาะ ไถฮุดอัน ไถฮุดไว้ตกกล้าแล้วบาดนี้ ของอีป้ามันสิได้อยู่เฮ้ย นาตัวละดุดไม้นะ
แล้วก็ฟาร์มแดดหมดแล้ว
บ่
มันไปลงไปลงลง ฟาร์มแดดมัน
เองว่าให้หว่านโลด เราบ่เชื่อ
เอ้ย หว่านโลดก็ดี
เออ
มันบ่ได้มีหญ้า เพราะว่าไถแล้วมันก็แตก แตกอีหลี ที่จริงไถไปแล้วมันบ่ได้แตก
ตกแบบนี้พรุ่งนี้ก็เริ่มไถฮุดกันแล้วพี่น้อง ไถฮุดไว้ตกกล้า ถึงฤดูกาลแล้ว ฝนมาแล้ว น้ำไหล ไหลทางหลวดๆ อยู่ ไฮ่นาเขาก็เริ่มหงแล้ว โอ้ แฮงคักอีหลี เป็นพีใดแน่พี่น้อง ทางซุมเจ้าฝนตกบ่ ทางข่อยตกแฮงเด้อ อยู่บ้านนาพวกนาคำ ม่วนเด้เนาะพี่น้อง ไปหาแล่นไล่ตั๊กแตน <laughs> ว่าสิย่างไปเฮือนก็บ่ได้ย่างจักเทื่อ เพราะว่าฝนมันแฮง มันตกมาเป็นบาดเป็นบาดพี่น้อง บาดแรกธรรมดา บาดสองก็โอเค บาดสามนี่ติ น้ำจนไหลลวดๆ บาดนี้ ส่ำสิคัก น้ำไหลทางพู้น สมกับมันฮ้อนอยู่เนาะพี่น้อง ช่วงเช้าหาบ่าย บ่าย 2 บ่าย 3 มาฮ้อนฮ้อน เพราะบาดนี้มันตกมาให้คักอีหลีบาดนี้ สิได้เดินทางเมือพี่น้องบาดนี้ บ่ได้ไปตัดดอกไม้นะ เบิ่งแล้วละค่ำแล้ว ไปพี่น้อง เราจะไปดู <laughs> ฟ้าหลังฝน แน่น้ำ ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ตกคักอีหลีหลอ ชุ่มเด้ เย็นเด้ ว่าลงเหล็กแล้วเพิ่นว่า ทันทีใดเพิ่นว่าลมฝนมา สิบ่ติดเกิบบ่ มื้อนี้น้ำอั่งบ่ สิเข้าได้บ่พี่น้อง สิบ่หลุดตุ่มบ่นี่ สิบ่หลุดตุ่มบ่ โอ้ มื้อนี้น้ำอั่ง น้ำอั่งพี่น้อง น้ำอั่ง น้ำขังเลย นี่หน้าบ้าน หน้าบ้านเรา น้ำขังเลยทุกคน นี่มันเป็นแอ่งอยู่ในนี้ <coughs> พอดีแล้ว สิหาเครื่องมาปลูก โอ้ เหล็ก เหล็กตากฝน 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 ว้า ทางหลังพี้ มันไหลลงมาโฮมทางหลังพี้พี่น้อง ว้า ว่าสิมาจูดขยะได้นี่ จูดบ่ได้ดอก อันนี้ต้นหมากมี่ ต้นกล้วยข่อยพี่น้อง ไม่ตายนะฮะทุกคน ขึ้นมาเสย โอ้ อันนี้จะกล้วยหยังหนอ โอ้ น้ำอ่างเลยทุกคน อันนี้แม่นบ่อนบ่าวน้ำเพิ่น สิเฮ็ดหยังของเพิ่นก็บ่ฮู้ โอ้ ลมบิบิเลยนี่ รู้สึกว่าเริ่มสูงขึ้น สูงขึ้น <laughs> เบิ่งแน่น้ำอ่างพี่น้อง มันมืดไปทางพุ้นละ ทางหลังบ้านพี่น้อง โอ้ย ลมเย็นเด้ เฮือนครัวนี่สิตกพี้บ่จักเนาะพี่น้อง พี้เสาหนึ่ง ข่อยว่าเฮือนครัวตกพี้แล้ว เปิดเลนส์วายเลยทุกคน เพราะว่าเสาหนึ่งสิลง เสาหนึ่งนี่นะสิลงหว่างนี้ เสาหนึ่งลงหั่น โอ้ เครือมัน ส่ำสิลาม ส่ำสิเป็น เดี๋ยวสิมาหาปลูกอยู่พี่น้อง สิเอาเครื่องมาปลูกอยู่ กอไผ่เอ่ย กล้วยเอ่ย อะไรต่างๆ จะมาปลูกอยู่ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่แม่นดอกพี่น้อง ป๊าดโธ่ ตกคักตกแน่ ทางหนึ่งเฮือน เปิดเลนส์วายเด้อทุกคน มันก็เลยอันนี้จักหน่อย เอาละพี่น้อง คลิปนี้อำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปหน้าเด้อ ว่าเอื้อสิไปไส มื้อนี้กะอยู่เฮือนอ้ายพี่น้อง เงือกๆ เงกๆ <laughs> เพราะว่ารอเขาเจ้ามาส่งเหล็กนะทุกคน ติดตามเบิ่งนำกันว่า เขาจะมาทำยังไง หรือว่าสั่งเหล็กไว้ก่อนเนาะทุกคน ไปแล้ว